มาถึงตัวปกติแล้วเนี่ยค่ารักษาพยาบาลมันจะเบิกให้คือเราต้อง admit นอนโรงพยาบาลใช่ไหมคะถึงจะเบิกได้ถึงจะเบิกได้ต้อง admit นอนโรงพยาบาลทีเนี้ยจุดเด่นของบริษัทเรา ที่มีมายาวนานมากเมื่อก่อนเปียใช้ตัวนี้ในการเปิดลูกค้าด้วยเหมือนกันก็คือว่าผู้ป่วยนอกไม่ต้องนอนโรงพยาบาลก็เบิกได้ ลูกค้าก็จะบอกว่าเหมือนไปขายปุ๊บลูกค้าบอกว่าอ๋อมีแล้วมีแล้วมีประกันสุขภาพแล้วเปียก็จะมักจะเปิดว่าโอเค แบบไม่นอนโรงพยาบาลแล้วเบิกได้ของน้องมีหรือยัง เนี่ยค่ะเราก็ใช้ตัวนี้แล้วลูกค้าก็บางก็จะสะดุดอ๋อมีด้วยเหรอนึกว่าต้องนอนโรงพยาบาลอย่างเดียวถึงจะเบิกได้ แบบนี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะนำเสนอได้คือตัว OPD OPD คือประกันสุขภาพที่ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วเบิกได้มันคือ มัน ตัวเอ็มจำไม่ได้แล้วเอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะทีนี้เรามาดูกันว่ามันจะเห็นว่าในนี้ค่ะ เอช เอส เห็นไหม เอช เอส คือห้องธรรมดาเนาะมันจะต้องซื้อค่าห้องธรรมดาแต่พวกนี้มันต้องซื้อค่ารักษาพยาบาลก่อนนะคะถึงจะซื้อ OPD ได้เห็นไหมมันจะถึงจะติ๊กติ๊กได้ อ่ามันจะมันถึงจะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าจะเอาครั้งละเท่าไหร่ OPD เนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยนอกใช่ไหมผู้ป่วยนอกความหมายไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปหาที่โรงพยาบาลเท่านั้นนะคะไปหาหมอคลินิกก็เบิกได้ ไปหาคลินิกก็เบิกได้โดยสำรองจ่ายแล้วมาทำเรื่องเบิกซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีเคลมออนไลน์ใช่ไหมง่ายมากลูกค้าก็ถ่ายบิลส่งเข้าบริษัทแต่ให้เก็บบิลตัวจริงไว้ก่อนเผื่อว่าบริษัทเรียกขอตัวจริงนะคะแต่ถ้าไม่เรียกก็อนุมัติเคลมก็จบก็แล้วกันไป ตัวนี้ลูกค้าชอบมากเคลมออนไลน์แล้วรวดเร็วด้วยสมมติเลือกครั้งละพันค่ะ เลือกครั้งละหนึ่งพันไหมนี่คือผู้ใหญ่ครั้งละพันเบี้ยอยู่ที่ห้าพันสองร้อยห้าสิบบาทต่อปีนะคะอันนี้คือต่อปีครั้งละพัน เบิกได้ สูงสุดวันละหนึ่งครั้งปีหนึ่งได้สามสิบครั้งค่ะ สมมุติไปหาหมอไม่ว่าจะคลินิกหรือโรงพยาบาลก็ตามแต่ ค่ายาออกมาพันห้าออกมาพันห้าลูกค้าต้องจ่ายเองห้าร้อยบริษัทจัดการให้หนึ่งพัน โอเคไหมคะและ สามผ่านไปสามวันเป็นอีกโรคเดิมไม่เดิมไม่รู้แหละมาหาอีก บริษัทก็จ่ายให้สูงสุด หนึ่งพัน แต่ถ้าครั้งนั้นไปหาคลินิกแปดร้อย บริษัทก็จะจ่ายให้แค่แปดร้อยนะคะจ่ายให้แค่แปดร้อยไม่ได้จ่ายให้ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นบางเคสเราจำเป็นต้องเบิกแบบบิลต่อบิลไหมคำตอบคือไม่ใช่เพราะว่าบางทีแต่ไม่รู้ยังไม่เคยเจอนะว่าใครที่เบิกถึงสามสิบครั้งต่อปีก็ยังไม่เคยเจอแต่ถ้าเผื่อมีก็คือว่าเราก็เก็บบิลไว้ก่อนได้แล้วค่อยมาตัดบิลที่ไม่ถึงพันทิ้งไป อ่าเคลมทีนึงสี่ห้าใบอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ลูกค้าเป็นบางคนก็ก็ก็เคลมแบบนั้นรอเคลมทีเดียวอะไรเงี้ย ได้เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ในการเปิดหลายๆเคสของเปียเนี่ยก็เปิดว่าของเราแบบไม่นอนโรงพยาบาลก็เบิกได้ก็มีนะ อย่างเงี้ยค่ะแล้วจากนั้นเนี่ยลูกค้าเปิดใจจะฟังอ้าวเหรอมีแบบนี้ด้วยเหรอพอคุยกันไปในรายละเอียดบางครั้งก็ไม่ซื้อ โอ พี ดี ก็มีเหมือนกันเพราะเบี้ยมันอาจจะรวมแล้วมันสูงเงี้ยค่ะก็ไม่ซื้อก็มีหรือบางคนก็ซื้อก็มีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช้อยแล้วก็บริษัทเรา โอ พี ดี เนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยค่ะเป็นเจ้าแรกในเมื่อสิบ สิบหกปีสิบห้าปีที่เปียมาอยู่ในธุรกิจประกันเนี่ยของเรามี แต่ที่อื่นไม่มีนะคะแล้วที่อื่นก็มองว่าอาริยันต้องเจ๊งแน่ๆที่ขาย โอ พี ดี แต่ที่ไหนได้ตอนนี้บริษัทอื่นเริ่มทำตามเห็นไหมเริ่มมี โอ พี ดี ตามแต่ โอ พี ดี ของเขาอาจจะเป็นแบบภาพรวมแต่ได้แค่ไม่เอ่อวงเงินเท่านู้นเท่านี้แต่ของเราเนี่ยได้ครั้งสมมติว่าครั้งละพันก็คูณไปเลยสามสิบครั้งอันนี้คือวงเงินสูงสุดที่บริษัทจ่ายให้นะคะ แต่จะต้องซื้อตัว ตัวค่ารักษาก่อนอย่างเช่นถ้าซื้อแบบมีสุขภาพอยู่แล้วอะแต่อยากได้ โอ พี ดี เพิ่มเพราะจะต้องซื้อ เอช เอส ขั้นต่ำสุดคือ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็พ่วง โอ พี ดี ไปแบบเนี้ยก็ได้แต่หรือว่าลูกค้าบางคนบอกว่า เออ ซื้อเหมาจ่ายเนาะซื้อเหมาจ่ายแปดล้าน นะคะมันจะฟ้อง ซื้อเหมาจ่ายแปดล้านล่ะ มันก็จะมี โอ พี ดี ห้อยของแต่ละตัวอยู่อะค่ะเห็นไหมคะมันจะมี โอ พี ดี ห้อยเดี๋ยวเราไปดูในมือถือทีก็ได้นะแอปในมือถือก็จะแบบเดียวกันเลยมันจะเป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วก็จะมี โอ พี ดี ห้อยเห็นไหมคะตัวย่อมันจะคล้ายกัน ดี ซี เงี้ยหรืออันบนเห็นไหมสบายกระเป๋าก็จะเป็น โอ พี ดี ของสบายกระเป๋า เอส เค แบบนี้ค่ะมันจะห้อยติดมาทุกตัวเลยนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ในการเปิดใจให้ลูกค้าฟังเราแล้วเราก็ได้คุยในรายละเอียดซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรลูกค้าเบี้ยใหญ่ของเปียเนี่ย เปิดใจด้วย โอ พี ดี นะ เริ่มต้นด้วย โอ พี ดี เพราะเปียขายประกันสุขภาพแล้วเขาบอกเขามีแล้วปุ๊บเปียก็เลยนำเสนอว่าแล้วของน้องเนี่ยมีแบบไม่นอนโรงพยาบาลแล้วเบิกได้หรือยังคะเขาก็บอกว่ามีด้วยเหรอพี่ที่แบบไม่นอนโรงพยาบาลก็เบิกได้บอกว่ามีค่ะของอาริอันมีก็เลยได้มีโอกาสนั่งคุยกันแล้วเขาก็ซื้อ โอ พี ดี ก่อนเล่มแรกแล้วจากนั้นเราก็ค่อยๆต่อยอดเพราะฉะนั้นในหนึ่งบ้านอย่าขายแค่เล่มเดียวนะคะอย่าขายแค่เล่มเดียวเด็ดขาดต้องไปต่อยอดในส่วนของเขาให้ครบ ต่อยอดคนในบ้านของเขาเพราะฉะนั้นเวลาเราบริการเราจะได้บริการแบบยกครัวนะคะบ้านไหนเป็นลูกค้าแล้วแล้วหนึ่งเล่มนั่นคือเป็นโอกาสเราแล้วเราต้องไปขายเพิ่มในบ้านนั้นให้ทั้งบ้านเป็นลูกค้าเราให้หมดให้เรา เหมือนว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้เป็นสมรภูมิของเราอะ <laughs> ทุกเคสเพราะฉะนั้นจะพยายามถามว่ามีไหมที่ขายได้แค่เล่มเดียวมีค่ะแต่น้อยเพราะโดยส่วนใหญ่เปต้องไปขายเพิ่มลูกค้ามีออมแล้วจะขายสุขภาพมีสุขภาพแล้วจะขายออมอย่างน้อยๆในในคนคนนั้นนะคะแต่ถ้าเขาไม่ได้จริงๆเปก็จะขาย ในพี่น้องในในพ่อแม่ในอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ต้องเป็นลูกค้าเรามากกว่าหนึ่งเล่ม การบริการเราจะได้คุ้มค่าเวลาเราไปเยี่ยมเราก็ไปเยี่ยมปกติสวัสดีปีใหม่เราก็ต้องสวัสดีปีใหม่อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบบ้านนั้นซื้อยกครัวอย่างเงี้ยมันก็ ดูแล ดูแลง่ายและดูแลสนุกด้วยนะคะ เคมีตัวไหนอีกตัว มีกี่โมง เอาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะเพื่อให้ทุกคนได้ มีโอกาสที่จะเพิ่ม case size ตัวนี้ค่ะ CBN อ่า CBN ใครตอบได้บ้างว่า CBN ต่างกับ ซี บี ยังไงอ่ะ เปียมีอ๋อเปียมีของขวัญของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ คำถามสองคำถามหนึ่ง CBN ต่างกับ ซี บี ยังไงสอง CBN มีกี่ มีกี่แผนยากไปไหม เอาดูก่อน เอาคำถามแรกก่อน CBN ต่างกับ ซี บี ยังไงใครตอบได้บ้าง
ซี บี เอ็น มันจะมีตัวค่ารักษาไหมครับ
รักษากับไม่รักษา
อะไรนะคะ
ซี บี CBN มันจะมีค่ารักษาด้วย
คุณแม่ก่อน
CBN จ่ายค่ารักษาใช่ไหมน้องเมฆตอบ
ด้วย ครับ แต่ว่าถ้าเป็น ซี บี จะจ่ายแค่เงินกรณีที่ตรวจเจออย่างเดียว สิบเปอร์เซ็นต์กรณีที่ไม่ลุกลามและลุกลามร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืมแล้ว ซีบีเอ็น
แต่ถ้า
เนี่ยจ่ายค่ารักษาค่ารักษา
ซี บี เอ็นจะมีค่ารักษาด้วย
นอนนอนโรงพยาบาลอย่างเดียวไหมคะหรือยังไง
เอ่มนอเออไม่ครับก็
ซี บี เอ็น
ก็รักษาในโรคร้ายครับ ในโรคในโรคมะเร็ง
อืม อืมอืม รักษาในโรคมะเร็งใช่ไหมที่จ่าย
ครับ
แล้วคีโมจ่ายไหมคะ CBN
จ่ายไหมครับเพราะว่าเป็นการรักษามะเร็งจ่ายนะครับ
โอเค เย้ ให้ของขวัญน้องเมฆไป ขอบคุณมากค่ะ ถูกต้องค่ะ CBN จ่ายค่ารักษา ส่วน ซี บี จ่ายเป็นเงินก้อน รักษาแบบไหนว่ากันอีกทีนึง เพราะฉะนั้น CBN สมัยก่อนเนี่ย ที่เขาออกมา มันออกมาก่อนที่จะมีเหมาจ่าย ด้วยเหตุผลอะไร ด้วยเหตุผลที่ว่าค่ารักษาโรคมะเร็งเนี่ยค่ะ มันเป็นค่ารักษาที่แพง รักษาต่อเนื่อง และบางทีก็คือไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเนาะ เพราะว่าคีโมฉายแสงอะไรพวกนี้คือไปแล้วก็กลับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นความกังวลใจของของลูกค้านะคะ ที่บริษัทดีไซน์ออกมาว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าซื้อค่าห้องแบบสมัยก่อนค่ารักษาสมัยก่อนมันเป็นแบบจำกัดวงเงินอะแล้วมะเร็งมันแพงเขาจะต้องทำไงก็เลยออกตัว CBN ออกมาแต่ถามว่าปัจจุบันนี้ยังขายได้อยู่ไหมและเปียเองก็ยังขายนะคะก็คือสำหรับใครสำหรับลูกค้าที่ไม่สาไม่มีกำลังซื้อเหมาจ่าย ลูกค้าที่ไม่มีกำลังซื้อเหมาจ่าย และเลือกที่จะซื้อ เอช เอส ธรรมดา หรือมีสวัสดิการประกันสังคมหรืออะไรอยู่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่ยอมซื้อสุขภาพอะค่ะ เราสามารถขาย CBN พ่วงได้ เพราะอะไร CBN จ่ายค่ารักษาแบบที่น้องน้องน้องเมฆบอกก็คือจ่ายทั้งนอนโรงพยาบาล จ่ายรวมถึงการคีโมฉายแสงจ่ายให้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญลองสังเกตวงเงินหนึ่งล้านนะคะ เบี้ยแค่ สามพันสามร้อยสิบ บาท ในอายุ สามสิบห้า ปี เบี้ยแค่นี้เอง มันถูกมาก แต่วงเงินคือ หนึ่ง ล้าน หนึ่ง ล้านตรงนี้รวมทั้ง admit รวมทั้งคีโมฉายแสงอะไรต่างๆ เอาอยู่ เอาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่มาตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่แบบไม่มีกำลังซื้อเหมาจ่าย แต่ก็เป็นห่วงเรื่องพันธุกรรมมะเร็ง บ้านมีเชื้อมะเร็ง หรือคนเป็นรอบตัวเป็นมะเร็งแล้วกลัว อ่า แล้วมีสวัสดิการประกันสังคม หรือบัตรใช้บัตรสามสิบบาทอะไรเงี้ย เราก็เอา CBN add ไปนะคะ ก็สามารถทำให้เขาเนี่ยมีสวัสดิการเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย ครอบคลุมเรื่องมะเร็ง จริง ๆ แล้วมันจ่ายสูงสุดคือ สาม จุดด้วยซ้ำไปนะ คือสูงสุดจ่ายให้ สาม ล้าน แต่ สาม จุดที่ต้องไม่ต่อเนื่องกัน ซึ่งเปียมองว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเปียจะขายจุดเดียวเลยคือล้านหนึ่งพอ ล้านหนึ่งสามพันสามแบบนี้ค่ะงั้นตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่ง choice นะคะ ที่เราจะใช้ในการเพิ่มเพิ่มเพิ่ม case size หรือในเราสามารถที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความคุ้มครองที่ครอบคลุมมากขึ้นนะคะจะเห็นว่าแบบประกันของเราเนี่ยมันมีหลายตัวมันมี option ที่เราจะเอามาเล่นกับลูกค้า แต่ไม่ต้องแบบเรียนให้จบแล้วถึงจะไปเริ่มต้นขายนะไม่ต้องไปเท่าที่รู้เท่าที่รู้แล้วลงมือทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ work ที่สุดนะคะ แล้วค่อยๆศึกษาไปค่อยๆเติมไปค่ะทีละตัว วันนี้ไปเคยขายสมัยก่อนไปเคยขายแผนแบบนี้ พอเราเริ่มเป็นตัวแทนอาชีพมีแบบเออความรู้มากขึ้นไปก็ไปขายเพิ่มลูกค้า เล่มสองเล่มสามขายได้อยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่อยากให้ลองศึกษา และข้อดีของ CBN ก็คือว่ากรณีทำศัลยกรรมเต้านมอะค่ะศัลยกรรมเต้านมหรือว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนาะถ้าเกิดแผนอื่นอะเขาจะไม่ทำศัลยกรรมให้ยกเว้น First Class ที่จะทำศัลยกรรมเต้านมให้มาเหมือนเดิมได้ใช่ไหมคะ แต่แผนตัวอื่นจะไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าแผนอื่นเขาจะต้องใช้เงินจากตัว ซี บี ที่เขาได้มาหรือ ซี ไอ สี่สิบแปด Beyond ที่ได้มามามาจ่ายเอง แต่ CBN ตัวเนี้ยจ่ายให้ด้วย อืม CBN ตัวนี้จ่ายให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย แล้วต้องทำหน้าอกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จ่ายอยู่ในวงเงินหนึ่งล้านนี้เลย นะคะ อันนี้รายละเอียดประมาณนี้ส่วนเพิ่มเติมอยากให้ทุกคนลองไปไปจิ้มเล่นเนาะไปคำไปกดเล่นในแอปได้เลยมือถือก็มีค่ะ แล้วลองกดในรายละเอียดรายละเอียดของมันนะคะ แล้วลองมานั่งอ่านเพิ่มเติมเราจะรู้ว่ามันมีข้อดีที่มากมายบางทีเราก็จำได้ไม่หมดนะคะ แต่ว่าให้รู้คอนเซ็ปต์มันประมาณนี้ก่อน